สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะเฉลยโจทย์การเคลื่อนที่แนวเส้นตรงข้อที่เก้านะครับ ข้อที่เก้านั้นโจทย์บอกว่า ก้อนหิน A นะครับถูกปล่อยให้ตกแบบเสรีอ่ะ A เนี่ยตกนะครับ อันนี้เป็น A แล้วกันนะครับ ตกแบบเสรีก็คือความเร็วต้นของ A นั้นมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ อ่าถูกต้องมีค่าเป็นศูนย์นะครับ ขณะที่ ก้อน B นั้นถูกโยนขึ้นแนวดิ่ง ถูกโยนขึ้น นะ ก้อน B ถูกโยนขึ้นในแนวดิ่งด้วยอัตราต้นค่าหนึ่งเพราะฉะนั้นผมสมมติว่าเป็นตัวแปร ยู บี แล้วกัน โอเคนะครับ ปรากฏว่าเมื่อเวลาผ่านไปสามวินาที สมมติแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็เคลื่อนที่ขึ้นถูกไหม ผ่านไปสามวินาที ก้อนหินทั้งสองนั้นได้ ได้ระยะทางเท่ากัน โอเคนั่นหมายความว่าเมื่อเวลาผ่านไปสามวินาที เอส เอ นั้นจะเท่ากับ เอส บี นั่นเอง ถูกนะครับตามโจทย์ เขาถามว่าจงหาอัตราเร็วต้นของก้อนหิน B ทีนี้เราก็มาเริ่มคิดว่า เจ้า วัตถุ A เนี่ยเราควรจะใช้สมการอะไรแล้วก็เจ้า B เนี่ยควรจะใช้สมการอะไร นี่หลักความจริงนะครับตอนนี้ก็คือเราทราบว่า A นั้นเคลื่อนที่ลง นะครับด้วยความต้น A เป็นศูนย์ ยู เอ เป็นศูนย์แล้วก็ จะมีค่า G นั้นเป็นบวกสิบใช่ไหมครับ บวกสิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง เมื่อเวลาผ่านไปสามวินาที นะครับก็คือทราบค่าเวลาเป็นสามวินาที นะครับต้องการหาระยะทางที่เคลื่อนที่ได้นะครับ B ก็เหมือนกัน B นั้นทราบว่า U ขึ้น นะครับ ดังนั้น G เลยกลายเป็นเท่าไหร่ครับ ลบสิบ เมตรต่อวินาที ยกกำลังสอง เมื่อเวลาผ่านไปสามวิก็คือทราบที่เป็นสามวิอีกเช่นกัน นะครับ ระยะทางของ A กับ B นั้นเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจึงเลือกสูตร นี้ครับก็คือ S เท่ากับ ยู ที บวกหนึ่ง สอง จี ที กำลังสองเองเพราะในฝั่ง A เราก็เลือกเป็น ยู เอ ที ถูกไหมครับ บวกกับ หนึ่งส่วนสอง จี ที กำลังสอง เท่ากับ ของ B ก็เป็น ยู บี ที บวกกับหนึ่งส่วนสอง จี ที กำลังสอง โอเคนะครับ ทีนี้เนื่องจากเราทราบว่า A นั้นตกอิสระนะครับ ความเร็วต้นเป็นศูนย์ทำให้เทอมนี้ตายเกลี้ยงถูกไหมครับ มีค่าเป็นศูนย์ นี้เราแทนค่าเข้าไป ก็เป็นหนึ่งส่วนสองคูณกับสิบถูกไหมครับ แล้วคูณกับสามกำลังสองเท่ากับ ยู บี ไม่ทราบครับ เรากำลังจะหานะ แล้วเวลาเป็นสามวินาที บวกกับหนึ่งส่วนสองคูณค่า g นะครับ ในกรณีของ b นั้นเป็นลบครับ แล้วก็คูณกับสามยกกำลังสอง ซึ่งฝั่งนี้นะครับ ก็เมื่อตัดทอนกันเบ็ดเสร็จเนี่ย มันจะได้อยู่ สี่สิบห้า นะครับ เทอมนี้ก็ได้เป็น สาม ยู บี ไป ถูกไหมครับ อีกเทอมหนึ่งก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ก็จัดการให้เบ็ดเสร็จใช่ไหม เป็นลบนะ ก็เป็นสามกำลังสองคูณกับลบห้าก็ได้ลบสี่สิบห้านั่นเองนะครับ หรือเราจะได้เป็น สาม ยู บี เท่ากับ เก้าสิบ จะได้ว่า ยู บี ก็คือ สามสิบ เมตรต่อวินาทีนั่นเอง โอเคนะครับ เห็นไหมครับ ได้คำตอบออกมาแล้ว ง่ายๆสั้นๆนะ